สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูจอมนะคะ
สวัสดีค่ะครูใหม่ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มาพบกับครูจอมนะคะ แล้วก็ครูใหม่อีกเหมือนเดิมนะคะ กับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจอมกับคุณครูใหม่นะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทำเพลงอะไรคะ
เพลงตบมือค่ะครูจอม
ค่ะเพลงตบมือนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ ค่ะเด็กๆก็ทำตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของเรานะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆพอจะทำกันได้บ้างไหมเอ่ย
ค่ะเด็กๆอยู่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพหมั่นล้างมือบ่อยๆ เวลาเด็กๆออกไปข้างนอกก็อย่าลืมสวมใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย